เป็นยังไงกันบ้างฮะ โอ้โห <laughs> เรียกได้ว่าหักปากกาเซียนเลยทีเดียวนะสำหรับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคู่สุดท้ายในรอบ แปด ทีมนะฮะ ก็ต้องบอกว่าก่อนเกมนะฮะ รวมถึงผมเองนะ ก็อย่างที่บอกไปว่าผมก็ยังเชื่อว่าแมนซิตี้จะทะลุเข้าไปเจอกับไบเยิร์นมิวนิกได้ครับ แต่ว่าพอสุดท้ายแล้วครับ ความเป็นจริงที่เกิดขึ้นฮะ กลับกลายเป็นโอลิมปิกลียงฮะที่เล่นได้ดีนะฮะ แล้วก็เอาชนะแมนซิตี้ไปด้วยสกอร์ สามหนึ่ง ด้วยกัน อื้อหือ ก็ต้องบอกว่า เอ่อ เกมนี้นะฮะ ย้อนไปในครึ่งแรกอีกทีหนึ่งนะฮะ ก็ เอ่อ ทั้งสองทีมเนี่ยส่ง เอ่อ ผู้เล่นเนี่ยชุดที่ดีที่สุดของตัวเองลงมานั่นแหละ แล้วก็โอลิมปิกลียงนะ ตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะเจ็บนะ ใน ในก่อนเกมก็กลายเป็นว่าลงได้หมดครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเจสันไดดีดีนายนะฮะ เอ่อ เจสันดีนาย ชื่ออ่านยากจริงๆอะ แม็กซ์เวลล์คอนเน่ รวมไปถึงฮุสเซมโออาร์นะฮะ อ่า ก็ต้องบอกว่าลงพร้อมเพรียงลุยกับทางแมนซิตี้ได้หมดเลยนะฮะ ก็เกมในช่วงครึ่งแรกเนี่ย ก็เป็นทางลียงเนี่ยแหละที่เล่นได้ดีกว่านะฮะ ครองบอลดี อ่า ในช่วงครึ่ง ครึ่งชั่วโมงแรกนะฮะ ครองบอลดี จ่ายบอลแม่นนะฮะ แล้วก็เกมส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในแดนของทางแมนซิตี้ซะส่วนเยอะนะ แล้วก็สุดท้ายแล้วก็เป็นลียงเนี่ยแหละที่ขึ้นนำไปก่อนจากจังหวะที่ เอ่อ นักเตะของลียงเนี่ยตักบอลข้ามกองหลังของแมนซิตี้ แล้วไอ้เจ้าอีคัมบี้ครับกองหน้าเนี่ยแหละ เช็คลายล้ำหน้าอยู่แล้วก็หลุดเข้าไปครับผมได้บอลนะ แล้วก็มีทางอิลิกาเซียเนี่ยตามไป แต่ว่ากาเซียเนี่ย เอ่อ กระแทกแย่งบอลไม่ได้ ไอ้เจ้าอีคัมบี้ก็เลยแตะบอลขึ้นหลังให้ทางแม็กซ์เวลล์คอนเน่ครับ ยิงสวน เอ่อ ตัวเอเดอร์สันที่ออกมาจากหน้ากรอบเขตโทษค่อนข้างเยอะนะฮะ สวนข้างตัวเข้าไปก็เลยนำ หนึ่งศูนย์ ครับ พอนำ หนึ่งศูนย์ เนี่ย เกมของลียงเนี่ยก็ถอยลงไปรับซะเยอะนะฮะ เพราะว่าแมนซิตี้เขาก็ต้องการที่จะได้ประตูตีเสมอนะฮะ แต่ต้องบอกว่าในช่วงท้ายครึ่งแรกเนี่ยแมนซิตี้บุกเยอะก็จริงฮะ แต่ว่าเข้ากรอบเขตโทษของทางลียงไม่ได้เลยครับ โดยเฉพาะไลฮิมสเตอร์ลิงนะ ในช่วงครึ่งแรกเนี่ยทางด้านซ้ายนะไปก็เจอไอ้เจ้าดีเจสันดีนายเนี่ยแหละ ไม่ผ่านสักทีฮะ มาอยู่ขวาก็เจอมาเซโลครับ ก็ไม่ผ่านนะ ส่วนทางกองหน้าอย่างกาเบรียลเจซุสเนี่ยหายตัวไปเลยนะฮะ ในช่วงครึ่งแรกครับ ก็ต้องบอกว่า เอ่อ โอกาสลุ้นประตูตีเสมอในช่วงครึ่งแรกของแมนซิตี้เนี่ยก็ทำได้แค่จากลูกตั้งเตะฮะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ลูกเตะมุม ลูกฟรีคิกฮะ ซึ่งก็ไม่ผ่านแอนโทนีโลเปสโกของทางลียงครับ ดังนั้นครึ่งแรกจบไปเนี่ยแมนซิตี้ก็เลยตามหลังลียงอยู่ ศูนย์หนึ่ง นะฮะ ก็เป็นลียงที่ถือว่ามาเกินคาด พอมาครึ่งหลังเรารู้อยู่แล้วล่ะว่า แมนซิตี้เนี่ยต้องบุกกระหน่ำเพื่อที่จะเอาประตูคืนนะฮะก็เป็นอย่างนั้นจริงๆฮะ คือเรียกได้ว่าครองบอลแบบร่วม เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์น่ะแล้วก็ บุกใส่ทางลียงนะฮะแบบพับสนามบุกเลยนะฮะแต่ต้องบอกว่าลียงเนี่ยเขาก็ยังจัดระเบียบเกมรับได้ดีฮะทุกคนวิ่งสู้ฟัดนะวิ่งไล่บอลเวลาแมนซิตี้เนี่ยจะบุกทีก็จะมีนักเตะที่คอยซ้อนกันอยู่นะดังนั้นแมนซิตี้จะเจาะเข้าไปในกรอบเขตโทษของทาง ลียงเนี่ยก็บอกเลยว่าค่อนข้างลำบากแต่โอกาสในการทำประตูของลีเอ้ยแมนซิตี้เนี่ยในครึ่งหลังเนี่ยมันเยอะขึ้นจริงๆฮะและสุดท้ายนะก็ เป็น ประตูตีเสมอของแมนซิตี้ได้ก็จากจังหวะที่เบิ้ลบอลขึ้นไปทางฝั่งซ้ายนะให้ลาฮีมสเตอร์ลิงหลุดเข้าไปริมเส้นทางด้านหลังก่อนที่จะตบเข้ามาให้เควินเดอบรอยน์ครับวิ่งเข้ามาซัดเต็มเหนียวครับพุ่งเข้าเสาไกลครับตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง พอตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง เนี่ย เกมมันก็ดูเหมือนว่าแมนซิตี้จะกลับมาได้ครับแต่ลียงฮะเขาก็ต้องบอกเลยว่าเล่นดีจริงๆนะ คือพอบทที่จะเอาอ่ะลียงก็เลย ก็เลยแบบบุกขึ้นมา สู้กับทางแมนซิตี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วจังหวะที่ เอ่อมาได้ สองหนึ่ง เนี่ยก็ต้องบอกว่าเอ้ยจังหวะที่มาได้ สองหนึ่ง เนี่ยคือต้องบอกว่าอ่า การเปลี่ยนตัวของทั้งสองทีมนะ แมนซิตี้เนี่ยพอจะบุกมาขึ้นถอดเฟร์นันดินโญ่ออกใช่ไหมอ่ะคราวนี้คนที่คุมแผงหลังเนี่ยมันมันก็เริ่มเริ่มน้อยลงแล้วล่ะคราวนี้มันก็ต้องวัดดวงนะเอาริยัดมาเลสลงมา มาเลสลงมาก็ยังช่วยอะไรไม่ได้มากนะแม้ว่าจะได้ประตูตีเสมอ ก็ตามนะแต่กลับกลายเป็นว่าลียงที่ใช้โอกาสเพียงไม่กี่ครั้งนะฮะเอ่อ ทำประตูขึ้นนำไปได้ก่อนคือต้องบอกว่าก่อนที่ลียงจะขึ้นนำนะมีจังหวะหนึ่งถ้าใครจำได้นะ ตอนที่ยังเสมอกันอยู่ หนึ่งหนึ่ง เนี่ยเอ่อมีจังหวะหนึ่งที่แมนซิตี้บุกเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้ว บอลอยู่ที่ลาฮิมสเตอร์ลิงสเตอร์ลิงเนี่ยตักบอลแบบงามๆเลยให้กาเบรียลเกซุสครับ แม่งวอลเล่ไม่วอลเล่แบบไม่เต็มเท้าแล้วบอลก็ ข้ามคานไปฮะก็ต้องบอกว่ามันจ่อๆแต่ว่าพอมีโอกาสแล้วแมนซิตี้ไม่ละเอียดพอที่จะทำประตูขึ้นนำได้ฮะพอทำประตูขึ้นนำไม่ได้ฮะ ลูกที่เสีย สองหนึ่ง ครับก็มาโดนมูซ่าเดเบเล่ครับที่เพิ่งเปลี่ยนตัวลงมาอ่าเป็นตัวสำรองในนาทีที่เจ็ดสิบห้าครับเพราะว่าอ่าไอ้เจ้าเมมฟิสเดปายเล่นไม่ออกครับโค้ชก็เลยส่งไอ้ ลูดี้กาเซียก็เลยส่งอ่าทาง อ่าเดมเบเล่ลงมา และจังหวะนั้นน่ะ เป็นจังหวะที่แมนซิตี้จ่ายบอลพลาดกันเองและโดนลียงตัดได้ครับลียงพอตัดบอลได้ในแดนกลางฮะก็จ่ายบอลขึ้นมาปุ๊บ บอลทะลุ มาถึงไอ้เจ้าอีคัมบี้ซึ่งอีคัมบี้เนี่ยเอ่ออยู่ในลายล้ำหน้าของแมนซิตี้ที่เช็คเอาไว้นะฮะซึ่ง คือถ้าถ้าอีคัมบี้เนี่ยจับบอลเนี่ยบอลจะล้ำหน้าทันทีแต่อีคัมบี้เนี่ยแม่งฉลาดไงแม่งปล่อยปล่อยบอลไหลแล้วเป็นเดมเบเล่เนี่ยที่วิ่งสอดขึ้นมาเดมเบเล่เนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ได้ล้ำหน้าฮะดังนั้น พอคราวเนี้ย กองหลังแมนซิตี้ลงไม่ทันครับก็กลายเป็นว่าไอ้เจ้าเดมเบเล่หลุดเข้าไปซัดเดี่ยวๆกับทางแอนเดอร์สันครับแล้วก็ไม่เหลือครับซัดติดมือก็จริงแต่ว่าด้วยทิศทางบอลที่แรงแล้วก็พุ่งตรงเข้ากรอบครับมันก็เลยเอ่อ เข้าประตูไปพอนำ สองหนึ่ง เนี่ยแมนซิตี้ก็พยายามที่จะบุกฮะแต่ก็มาโดน สามหนึ่ง อีกนะฮะก็เป็นไอ้เจ้า เดมเบเล่คนเดิมนี่แหละที่ยิงเข้าไป สามหนึ่ง นะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นจังหวะที่เอ่อ รู้สึกจะเป็นจังหวะที่เปิดยาวขึ้นมาจากโกนะแล้วก็กองหลังแมนซิตี้ก็นักเตะแมนซิตี้เคลียร์กันไม่ดีแล้วสุดท้ายแล้วเหลือ รู้สึกจะมีดวลกัน สามสาม อ่ะคือลียงหลุดขึ้นมาสามนะเหลือกองหลังแมนซิตี้ซิตี้อยู่สามคนแล้วคราวนี้กองหลังแมนซิตี้หุบเข้ามาไอ้เจ้าอ่าแบ็คขวา เอ่อ ดูชื่อก่อนลืมชื่อเอ่อ คายวอลเกอร์หุบเข้ามาช่วยตรงกลางใช่ไหมทำให้เอ่อพื้นที่ของลียงเนี่ยมีมากขึ้นแล้วก็เขาก็ซัดจากนอกกรอบเขตโทษเอ้ยซัดบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วปรากฏว่าไอ้เจ้า แอนเดอร์สันเนี่ยปัดไม่อยู่ฮะปัดแล้วบอลมันกระเด้งมาอยู่แถวๆหน้าของตัวเองก็เป็นไอ้เจ้ามูซาเดเบเล่ที่เข้าไปซ้ำนะฮะไม่เหลือครับ สามหนึ่ง ก็เรียกได้ว่าตอนนั้นมันนาทีที่แปดสิบเก้าแล้วอ่ะมันแทบจะเอ่อปิดประตูตีโลงฝังแมนซิตี้ใส่โลงแล้วก็ฝังลงดินแล้วก็ส่งกลับอังกฤษไปแล้วนะฮะก็ต้องบอกว่าเออเป็นเกมที่ลียงมาได้เล่นได้ดีแบบเหนือคาดจริงๆนะฮะ แล้วพอจบเกมครับก็นะฮะยิงเพิ่มกันไม่ได้ครับลียงชนะแมนซิตี้ไปด้วยสกอร์ สามหนึ่ง นะฮะโอ้โห สุดยอดจริงสำหรับโอลิมปิกลียงในคืนวันนี้นะฮะ ถ้าใครมาดูสกอร์บอกเลยว่าไม่ต้องแปลกใจครับลียงเล่นดีจริงๆฮะถึงแม้ว่าในช่วงครึ่งหลังเนี่ยจะโดนบุกกระหน่ำก็ตามแต่พอมีโอกาสแล้วก็ทำได้นะก็ต้องบอกว่าเออผมผมจำได้นะลืมบอกไปเมื่อกี้ว่าตอนที่ลียงนำอยู่ สองหนึ่ง อ่ะจริงๆแมนซิตี้มีโอกาสที่จะตีเสมอ สองสอง มีจังหวะหนึ่งที่เอ่อ เกเกซุสมั้งได้เปิดบอลตบเข้ามาในกรอบเขตโทษนะฮะ แล้วลาฮีมสเตอร์ลิง โล่งๆกับหน้าปากประตูฮะปรากฏว่าลาฮีมสเตอร์ลิง ยิงข้ามคานฮะ เมื่อกี้ผมนั่งฟังไอ้ผู้บรรยายอ่ะเขายังบอกเลยว่า ลาฮีมสเตอร์ลิงนี่ยิงปีปีนึงนี่แบบ ยี่สิบสามสิบ ประตูเลยนะแล้วประตูลูกนั้นเนี่ยคือแบบแม่งพลาดได้ยังไงฮะก็บอกเลยว่าพอ แมนซิตี้ยิงตีเสมอลูกลูกนั้นไม่ได้ก็เลยเอ่อนำมาสู่ลูก สามหนึ่ง ที่โดนไปนะก็ต้องบอกว่าเป็นค่ำคืนที่แมนซิตี้ ไม่ดีพอที่จะเอาชนะโอลิมปิกลียงนะเรื่องความละเอียดในการทำประตูเนี่ยมีโอกาสนะสำหรับแมนซิตี้แต่ทำไม่ได้เองต่างจากโอลิมปิกลียงที่ทำได้ดีกว่าและโดยเฉพาะการเอาชนะเรื่องกับดักล้ำหน้าของทางลียงต่อแมนซิตี้ฮะต้องบอกว่า เป๊ป กัวเดล่าคงจำไปอีกนานฮะเรื่องการเช็คกับดักล้ำหน้าเนี่ยโอ้โหโดนลียงเข้าไปบอกเลยว่าโคตรแสบอะสำหรับโอลิมปิกลียงนะฮะ ก็สำหรับเกมในรอบรองชนะเลิศนะครับผมก็ ออกมาแล้วนะฮะ ครบทั้งสี่ทีมนะก็ปรากฏว่าสายบนนะฮะเตะในเช้าวันพุธที่สิบเก้าสิงหาคมนะฮะตอนตีสอง แอร์แบร์ไลป์ซิกครับจะพบกับปารีสแซงต์แชร์แมงแล้วก็สายล่างตอนเช้าวันพฤหัสที่ยี่สิบสิงหาคมก็จะเป็น บาเยิร์นมิวนิกครับพบกับทางโอลิมปิกลียงนั่นเองครับ สองสายนี้นะฮะสายบนสายล่างครับเห็นไหม เป็นการเจอกันระหว่างทีมจากเยอรมันแล้วก็ฝรั่งเศสทั้งคู่เลยนะฮะโอ้ไม่น่าเชื่อนะครับผมว่าจะหลุดมาได้นะฮะทีมที่เคยเป็นเต็งหนึ่งอย่างแมนซิตี้ไม่น่าเชื่อว่าจะตกรอบไปแล้วก็ตอนนี้ เท่าที่ดูนะฮะจากสี่ทีมนี้ผมว่าเต็งถ้าเรียง ทีมเต็งนะในความเห็นของผมตอนนี้เต็งหนึ่งก็คงเป็นไบเยิร์นมิวนิกแหละ เต็งสองเป็นปารีสแซงต์แชร์แมงเต็งเต็งสามผมให้สองทีมร่วมเลยระหว่างไลป์ซิกกับโอลิมปิกลียงนะฮะก็เดี๋ยวคงต้องมารอลุ้นกันนะฮะว่าใครจะได้เข้าชิงชนะเลิศในคืนวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสามสิงหาคมนะคือตอนนี้มันมีโอกาสทั้งคู่นะฮะว่าอาจจะได้เห็นปารีสเอ้ยไม่ใช่ฝรั่งเศสเนี่ยชิงกันเองระหว่าง ปารีสกับลียงหรือเยอรมันชิงกันเองก็ได้ระหว่างไลป์ซิกกับทางไบเยิร์นมิวนิกฮะมีโอกาสที่จะได้ชิงกันเองนะหรืออาจจะเป็น ฝรั่งเศสกับทาง เยอรมันไปชิงกันเองในนัดชิงชนะเลิศก็เป็นได้นะครับผมก็ ออกได้ทุกรูปแบบเลยทีเดียวนะฮะ <laughs> ก็ถือว่าเป็น เป็นอีกหนึ่งคืนที่เซอร์ไพรส์สำหรับผลการแข่งขันนะฮะตั้งแต่ วันแรกที่เตะรอบแปดทีมสุดท้ายมาเลยนะฮะ คือสนุกทุกคืนจริงๆอะอย่างคืนแรกอะไรนะ อตาลันตาใช่ไหมมาโดนปารีสแซงต์แชร์แมงยิงแซง สองหนึ่ง ในช่วงท้ายเกมอ่ะกลายเป็นว่าเฮ้ยแม่งมีดราม่าในช่วงท้ายเกมอีกแล้วแบบโอ้โหลุ้นกันยันยันแบบเก้าสิบนาทีจบเลยนะฮะส่วนนัดที่สองก็เป็นทางไลป์ซิกที่ เอาชนะคู่ต่อสู้ไปได้ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศมาได้แบบเฮ้ยไม่น่าเชื่อว่าจะทำได้นะครับผมแล้วก็เมื่อคืนเมื่อคืนวานที่ผ่านมาก็บาเยิร์นโชว์ของครับถล่มบาร์ซ่าไป แปดสอง และคืนนี้โอลิมปิกลียงเอาชนะทีมเต็งอย่างแมนซิตี้ไปได้อีกก็ต้องบอกว่าอืม คือสุดยอดอะสำหรับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในปีนี้นะครับผมอ่ะโอเคมาทักทายกันในช่วงสุดท้ายนะฮะสวัสดีคุณ บี เอ็น เค ฮะ ซิตี้ผู้ไร้ ยู ซี แอล ครับก็แมนซิตี้เนี่ยในฤดูกาลนี้ในแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยครับมาแพ้นัดเดียวก็คือแพ้เนี่ยนะฮะ <laughs> โอลิมปิกลียงในรอบแปดทีมสุดท้ายแล้วก็ตกรอบเลยนะฮะเออคุณ บี เอ็น เค บอกว่าตอนซิตี้เสมอผมดีใจจนโดนพ่อแม่ด่าเลยฮะแต่สุดท้ายก็แพ้นะครับผมก็เป็นความละเอียดของเกมที่แมนซิตี้ทำไม่ได้เองครับโอกาสยิงตีเสมอโอกาสยิงขึ้นนำมีแล้วนะฮะแต่ว่าแมนซิตี้ทำไม่ได้สุดท้ายก็โดนลียงลงโทษไปนั่นเองนะฮะสวัสดีคุณเอเอแสงแก้วนะครับผมปีนี้ฝรั่งเศสกับเยอรมันทั้งสองคู่เลยฮะคุณอภิอธินาคาบอกลิเวอร์พูลอ่ะลิเวอร์พูลจะกลับมาปีหน้านะฮะเพราะว่าปีนี้ลิเวอร์พูลตกรอบไปแล้วอ่าคุณเอเอบอกว่าเป็นไปได้ที่จะเป็นศึกสายเลือดครับใช่ฮะก็มีโอกาสที่ฝรั่งเศสจะเจอกันเองหรือเยอรมันเจอกันเองก็เป็นได้ครับหรืออาจจะเป็นฝรั่งเศสเจอเยอรมันในนัดชิงชนะเลิศก็เป็นได้เหมือนกันคุณบาลัญญาบอกว่าสุดท้ายทีมฝรั่งเศสกับเยอรมันชิงกันเองลียงลงเป็นยิงลาฮีมทำหกฮะทิ้งเสียดายฮะก็จริงฮะจังหวะนั้นน่ะก็ดูดิเป๊ปกัวเดล่าคงเอาจริงนะมีสิทธิ์โดนเป๊ปด่าเยอะสำหรับลาฮีมสเตอร์ลิงจังหวะนั้นคือหน้าปากประตูโล่งๆไม่มีโกแล้วฮะก็ยิงข้ามคานไปซะอย่างนั้นฮะคงจะเป็นความกดดันแล้วก็จังหวะการยืนที่ไม่ดีพอสำหรับลาฮีมสเตอร์ลิงที่พลาดไปฮะก็ถือว่าวันนี้ลียงทำได้ดีกว่าไม่ใช่เฉพาะบางตำแหน่งครับเล่นได้ดีทุกตำแหน่งเลยฮะแผงกองหน้านี่อีคัมบี้นี่ตัวป่วนเลยตัวป่วนเรื่องเอ่อเส้นล้ำหน้าของแมนซิตี้อย่างยิ่งเลยนะฮะแล้วก็แผงหลังช่วยกันได้ดีฮะไอ้เจ้าอะไรนะเจสันดีนายครับเอาทางจัดการทางลาฮีมสเตอร์ลิงอยู่หมัดเลยมาเซโลฮะก็จัดการลาฮีมสเตอร์ลิงช่วงที่โยกมาทางฝั่งขวาได้เหมือนกันมาเดสลงมาก็ไม่ผ่านทางมาเซโลฮะก็ถือว่าสุดยอดสำหรับในค่ำคืนวันนี้สำหรับโอลิมปิกลียงนะครับผมโอเคฮะประมาณนี้เลยละกันเนาะแล้วเดี๋ยวช่วงเช้าประมาณสัก แปดเก้า โมงเดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีนึงนะฮะในค่ำคืนที่ผ่านมาเอ้ยที่ค่ำคืนที่ผ่านมานี้และฟุตบอลที่จะเตะในค่ำคืนวันนี้นะตอนนี้ขอตัวไปนอนก่อนละแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่สวัสดีครับ